อะไรนะ
อะไรเหรอ
<laughs>
เอ้ยวันนี้จะมา
กราบสวัสดีด้วยพี่น้อง
เอาเงินให้เจ๊เจี๊ยบกับป้าบัวนะคะค่าเน็ต
แจกติ๊บเหรอ ว้ายตายแล้วจะมีเงินด้วยเหรอ อุ้ย
อุ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สั่นออกมาแน่สั่นออกมาก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
บอนี่ทุบรถบอกว่า
สั่นออกมาก่อนสั่นออกมา
โด
สบายดีพี่น้อง
ยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ชวีวันด้วยจ้าว่าเนี่ยเพิ่นถือหวยน้ำอยู่หักบหลายจ้ะ
จ้า อ๋อ
เพิ่นตามหน่อยหนึงเพิ่นซื้อคัน
อ๋อ
อ๋อพี่จะมีแว่นให้แล้ว
จ้า
ยังพี่ยังก่อน
โอ้ย
พี่ไดมอนด์
พี่
ไม่ค่อยด้านเลยนะไม่ค่อยด้าน
ยังพี่ไดมอนด์ ยังไม่ได้เงินเองนะพี่ไดมอนด์
คนละ 500นะคะค่าเน็ตเจ๊
ตายแล้ว
ป้าบัวกับเจ๊เจี๊ยบนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่สวีวานขอบคุณหลายๆนะจ้
ขอบคุณคุณสวีวันเด้อจ้าเด้ อ
สี่เครื่องเนาะ
า
สี่ครึ่งจ้า
ว่า อุ้ยอย่าไปว่าเด้อพี่น้อง
บิ๊กมาทอนเอาบิ๊ก
บิ๊กเอ้ยคันอยากได้กับมาทอนเอาเด้อ
ส่วน
บิ๊กเอ้ยคันอยากได้กับมาทอนเอาเด้อค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจป้าบัวช่วยค่าเน็ต
จ้า
พอได้เติมเน็ตเติมเนิบนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากๆค่ะ
จะได้มีแรง
วันหน้าขอให้เฮงๆ
กำลังใจ
ขอให้ได้เยอะ
ปังๆอีกนะคะ
<laughs>
ๆจ้า
ถ้าเป็นมันออกแต่มือบอกเล่านะเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่สวีวันเอ๋ย
อันนี้ผัดเล่าไก่ข้าอยู่เรายังมาตามที่เราตามเนี่ยเราตามน้ำอันเห็นป้ายรถเขาเจ้าเอารถป้ายแดงนี่เราก็เลย
เรายังตามอยู่นะ
งวดหน้าขอให้ถูกเยอะๆอีกเด้อ
วันหน้ารางวัลที่หนึ่งนะคะ
วันหน้าให้เฮงๆ
รางวัล
สาธุ
บัด
ที่หนึ่ง
สาธุ
เฮานี่นะ
เด้อ
FC บอกสามตัวตรงๆกับบ่ซื้อพี่น้องเอ
เนาะ
้
บอกได้ขั้นนั้น
ยอ่างถังใจ
ขาดฮัสบ่ได้นะเป็นแนวนั้น
ว่าให้นางตุ้ยๆกับอาร์ตี้มาเล่นน้ำจักสิมาบ่มา
เพิ่นว่าสิมาอยู่
แม่นบ่
เล่นดูสิ
บ่รู้อยู่ในเฮือนหา คำๆมานั่งซุ่มแซว
บ่ฮู้ว่านางสิมาหรือบ่พี่น้อง
จากฟัง
นางโค้งเมื่อทางพุ่นทางบ้านนางถ้านางสิขึ้นมานางก็คือสิขึ้นมารอบ
นางว่าสิเมื่อบ้านก่อนแล้วจังสิขึ้นมาใหม่
รอบมา จัก
นางว่า
พังเบิ่ง
เอาไป แบ่งโอ้เนี่ยเอ้า20 บาทของโยด
เออโดนให้หรือบ่นางมาว่าบ่เห็น
เอา ให้คอยมื้อเช้านี่
หายแล้วหรือยาใส่
เอาไปคืนเธอขนาดนั้น
บอ
มึงสิจ่ายนาง
อ๋อค่า
อันไหน
ค่าบัตร
แต่งนะ
ฮะ
ค่ะ
ค่าแต่งเราหายแล้วจะแล้วเออแสดงนางเห็นแล้วเออโอเค
เจอกันอยู่ตลาดนัด
แล้วเฮาว่าไปหาบ่เห็นเนาะ
หายแล้ว
ที่แรกว่าคอยว่าสิเอาให้เลยเธอจะสิไปเอาน้ำนาง
ไปพี่น้อง
เธอหายในตลาดนัด
เออ
กลับจ้ะ
ไป
คุณขอบคุณ
มึงฮะกะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะพี่สวีวานงวดหน้าเอา3ตัวตรงๆนะจ๊ะ
เอารางวัลที่หนึ่งเลยค่ะเจ๊เจี๊ยบจะสามตัวสามปีอะไร
เนาะ
โอ้ยอยาก
ล่ะ
ได้รางวัลที่หนึ่งนี่เจ๊เจี๊ยบคงจะได้ คนละหมื่นละหมื่น
ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งให้ป้าบัวโทรศัพท์
<laughs>
ไอ้หงุดหงิดกับโทรศัพท์เหลือเกินค่ะคุณสวี
ไปเอาแล้ว
ไปพี่น้อง
วันเอ๋ย
เอาแล้วอันนั้นนะ
เอาอย่าง
สัวเลยนะ
ต้มซั่วไก่พี่น้อง
จ้าพี่น้องค่ะ
วันนี้
แขกรับเชิญอีกจ้าวันนี้เรา
มีแขกรับเชิญมาหามาเล่นนำอีกแล้วพี่น้อง
เชิญมา <laughs> เมื่อคืนที่เชิญเธอเท่านะคะขึ้นมารับประทานอาหารเย็น
เมื่อคืนนี้เชิญน้าสาวพี่น้องแต่วันนี้เชิญมิสเสี่ยวตุ๋ยพี่น้องกับอาร์ตี้นะ
วันนี้รับเชิญ ตุยตุย นานแล้วเราไม่ได้ไปหากันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
นะพี่น้อง นานแล้วบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันพี่น้องบ่ได้ไปเยี่ยมไปเยือนบ่ได้ไปอิหยังมันแบบว่ามันหลายๆอย่างนะพี่น้องก็เลย
โน่นนี่นั่น
นู่นนี่นั่นไปนู่นไปนี่หั้นนะ
มีกิจกรรมนายผัดอำมาลาโทรมา
แม่นก็เลยบ่ได้ไปหานางเด้พักหลังๆนี่
แล้วก็ หลังๆเราจะ ลงไป เรื่องเธอเถาเรื่องเธอกะ
วันนี้ วันนี้เพิ่นก็เลย
เนาะ
ให้เพิ่นมา
กินข้าวด้วย
กินข้าวพี่น้อง มาหาหยังกินซุ่มแซวก็เลยจับไก่น้อยตัวหนึ่งพี่น้องสิต้มซั่วสู่เพิ่นนี่แหละกิน
จับไก่ตัวหนึ่งพี่น้องเลย ต้มซั่วจ้า
ไม่มีอะไรนะพี่น้องเนาะ
แซ่บๆวันนี้ อยากไปใส่เบ็ดอยู่
ถ้าเพิ่นมาบ่อยๆก็เพิ่นสิได้กินเลือดแปลงอยู่ดอก
อยากอัน
ว่า
อย่าไปสู้นะไปใส่เบ็ดเดี๋ยวจะเลยเราจะไปกันไปเนาะ
<laughs> มื้ออื่นว่าสิชวนนางไปขุดมันอยู่พี่น้องมันที่อันหรือว่าจั่งใดไปขุดมาเฮ็ดมาไอ้นั่นกินนั่นน่ะ มานึ่งกินหรือว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
มันเกี่ยวแล้วเขาว่าไปคุดอยู่เฮือนหน้าเจี๊ยบมันบ่ได้จ้ะ
อยู่นาน้าสาวข้อยมันบ่ได้พี่น้องแต่อยู่นาเลาหั้นมันหลาย อยู่นาแม่เจียวตุ้ยมันหลายเด้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งเอาเป็ดไปเฮ็ดเลือดแปลงกินอยู่เรือนนางเนาะ เป็ดมีอยู่พี่น้องเอ้ย
อะไรตัวหนึ่ง จับ
ต้มเบิดโตโลดเป็นหยัง
ต้มโตกับต้องผ้าอะไรมากเลย เห็นหล่อนว่าอันยายนี่คือ ซื้อกุ้งปลาหมึกก็สั่ง คนละโต๊ะ
ส่วนอันนี้ก็นึ่งหมากเวอร์พี่น้องหมากสะเวอร์
ขาเขามีเลย ได้ไก่ตัวนี้ ตัวไก่เลยแจบแห้งขาวันนี้ อิ่มไม่อิ่มก็อยู่ในตัวหนึ่งนะคะ
ไก่เฮาว่าไก่ตัวน้อยโพด
มันจะบนอนแล้วไก่เครื่อง
สิพอกินอยู่บ่พี่น้องสิพอกินหมู่คู่อยู่บ่
ยำ
เนาะ
โดดน้ำหลาย
เออ
กะทันหันเด้มันได้จับกะทันหันอีก
ใส่น้ำหลาย
มันจับตัวใหญ่บ่ได้ ใส่น้ำหลายๆเอา
ๆ ใหญ่ ใหญ่กับน้อยมันก็
ฮะในมืออัง
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีพี่น้อง
นี่แหละเมืองขึ้นสว่าง
มดลูกบ่ค่อยดีกูมือนี่เลยกินยา
สมคำมีเงินเนาะบ้านอันนี้นะ
จะได้ไปซื้อยามากิน
<laughs> อีหยังอีหยังตกมาปีนี้สมากินยงกินยาอีหยังสมา
โอ้ยไปตักหินนั่นแห
มดลูกบ่ดี
โพด
ละตักหินนะผัว
โพดโพแหละ
ว่าไปตั้งให้เมื่อวานไปซื้อเนี่ยเจ็บแอวแล้วมันเจ็บเลย
สองสามมื้อตักหินนั่น
<laughs>
ขอบอันออกจากการตักหินเป็นปีแล้วสู้มันกลับเข้าไปใหม่แล้วมันนั่นตีบา
กะเฮ็ดได้ตัวแค่รถจก รถจกตายไปแล้วก็ได้งัด
คุณนะ ว้าว
ก็มักจกอันใดก็ได้
รถจกบ่ตายเขาก็บ่ให้งัดดอก
ค่ะจ้ะ ไหนคันผัว บัดผัวบ่อยู่ผลาสบายเลย
ข้อยเห็นอัน
บัดผัวมา
ข้อยเห็นเขาเอามือรถจกไปใส่แล้วมื้อนี้นั่น
ก็ได้ส่วนคอยผัวนี่ก็ส่วนผัว ส่วนผัวปุ๊บ
ใช่ไหม เก่ง เป็นงูนมาอยู่พุ้น นี่จ้าพี่น้อง ปานี่เพิ่นซื้อมาให้ตำพี่น้อง มีสะใบายนางกับกุ้ง แล้วก็ปลาหมึกตัวหนึ่ง สิลวกพี่น้อง แล้วก็ตำ ซั่วใส่กันกับพวกหมากหุ่ง แล้วก็ข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง
ยังไม่สุกเลย อู้ย เออ ต้มไก่นี่แหละ ให้มันสุกก่อน นึ่งมาเสวย โอ้ย หันอีห่ามึง อันนี้ยายนี้เพิ่นจะกินตำจ้า เพิ่นซื้อมาให้
ไปซื้อเอา
ตำข้าวปุ้นซื้อกิน ใช่ข้าวปุ้นนำบ่
ไปซื้อเอาข้าวปุ้นนำหมด
กินข้าวก็พร้อมกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า
ฝนก็สิมาเพราะฝนพี่น้อง
อุ้ย จะมามืด
ฝนก็จะมาเพราะฝน มาเพราะ มาพร้อม บ่ เมื่อกี้นี่มันมืดทางพุ้น บัดนี้ทางพุ้นแจ้งนะ ทางกลับบ้านนางนะ
เนี่ย มีสัวไก่ตัวหนึ่ง
แล้วก็สิลวกของตำนำพี่น้อง ปานนี้เพิ่นคืออยากกินตำมื้อนี้
เราคิดอยากกินตำ เราจะซั่วๆ ใส่กันทั้งกระดูกนะทุกคน
ข้าวสิพอกิน
ไม่เคย อันไหนเท่านี้สะ บอก
อีหยัง
พริกมากไหม พริก พริก ว้าย บ่เอื้อได้ก็บ่ได้ถือมาบอก
ฮะ บ่กินหยัง
บ่เอื้อแต่เราก็ถือมาหวะ
ถือหยัง
ถือข้าว เอามาพริกมาให้นะ
จี่พริกก่อนพี่น้อง จี่พริกใส่ มันจั่งสิหอม เสียดายบ่มีผักแพว
ลืมบอกให้
ว้าว ผักแพวมีได
แม่นบ่
ซื้อมาอยู่ บ่ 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 มันหลายโต บ่แม่นอยู่ในนี่บ่
ลวกให้มัน อุ๊ย จุ่ม เอาลงเบิดโลดนะ บาดเดียวนะ เออ
ทั้งตำนี่ทั้งตำ
ส่วนสำหรับข้าวปุ้นนี่เนาะ เสียดายหอยเนาะ
เน่า
เฮาล้างไว้อยู่เด้ เฮาบ่คิดว่ามันสิตาย
หอยยามนี่นะ
มันมื้อหน้าเฮายังก็หลายมื้อเนาะ
เฮาก็ว่าตอนเฮาล้างมันคือเหม็น เฮาก็เก็บถิ่มอยู่ได้สองสามหน่วย
มันมีหอยเน่ามาปน
อากาศดีดีพอ
มื้อน่ะพัดตุ้ยอยู่ได้
พอละมั้ง
ว่าเอาปลาหมึกน่ะเด้
โอ้ย ปลาหมึกมันสิ
เบิ่งสิขีบออกมา ฉัน
หือ
คนฉัน
กำลังเฮ็ดพี่น้อง
สีหอน
ฝนก็มืดอึมครึมอยู่พี่น้อง ตุ้ยๆ แฮงย้าน ย้านเด้ ย้านเด้อยู่นางว่ะ
โทรให้นางเฒ่านางกินข้าวแล้ว แล้วนางบ่ขึ้นมา
ส่วนน้าสาวข่อยนางกินข้าวแล้วพี่น้อง นางว่าบ่มา นางว่ามื้ออื่น มื้ออื่นจั่งเจอกันนาง ซุมเฮาผ้าแตกตึม เอ้ย นางอะผ้าแตกตึมๆ นางเบิ่งโทรศัพท์เฉยเด้อ
คิดว่ามันอยู่ในห้องเด้
อยู่ในห้อง อีแม่นั่นบ่ได้เด้อ
แตกมื้อนั้นแล้วมันพางัวอัน
งัวไผ
งัวอันนี้เด้ ก็แต่งมันเข้าอันนี้
เออ ตั้งแต่จักโต
ตายตัวหนึ่ง
มันตายสองโตสามโต ตายท้องกลม
มันตายมื้ออันผ่าแตกมันก็ตัวหนึ่ง
สองเทื่อเลย ผ่าโทรศัพท์ดีมากเลย
สิว่าธรรมดาบ่ตายแล้ว
ตกมันล่มมาพากันแล่นเข้าห้องน้ำ เพิ่นว่าอุ้มหลานแล่นเข้าไป
คือฝนตกใหม่นี่ลมมามันเป็นตาย้าน
ห้องน้ำเพิ่นน่ะดีแท้ๆ ก็สิต่างกันหยังกับในเฮือน
เอ้า
บ่ คันเป็นอะไรก็แค่ในห้องน้ำมันบ่
ห้องน้ำมัน
กระแลมเนาะ ก็มันสิบ่น้ำหนัก มันสิบ่ปานใดเห็นเด้
ห้องน้ำมันก็อย่างน้อยมันก็แบบว่าสิว่าจั่งใด มันก็บ่ได้ใหญ่ ใหญ่ส่ำเฮือน
เฮือนบัดอยู่เทิงบัด มันอยู่ในไกลเด้
แห่งกะอันนั้น
หลานก็ไล่คุบกันอยู่
มันก็ม่วนนี่คนตก
อืม
ทำพริก ใส่ ให้ลีโอเป็นคนตำ
คือบ่ใส่หม้อใหญ่
ซิมก่อน
พูนผัก
บ่ทันได้ใส่หยัง ทำงานให้เขานะ บ่อยากสม
ถามอีแม่ว่า ป่านนี้โตเราไปกินหยัง เราคือเซากระเพาะเรา เพิ่นว่า <laughs> เราไปกินหยังล่ะ เพิ่นว่า <laughs> เฮาว่า เราก็คาร่ำกินคือกันนั่นแหละ เฮาว่า
เซาน่ะบ่เซาจ้า โรคกระเพาะ
ก็ตอนลำไส้ติดเชื้อก็คาร่ำเป็นปีอยู่นั่นแหละ
ก็นั่น ก็นั่นแหละเพิ่นย้าน เพิ่นว่า กูสิกินหยังกูก็บ่กล้า เพิ่นว่า
บ่ได้กินที่ได้บักพริกบักเขือก็บ่ได้กินนะ
เวลาเป็นมาแล้วเพิ่นว่าทรมาน เพิ่นว่า
มาน้ำหนักเหลือ 44 โลแล้ว ตอนนี้นะ 52 ตอนนั้นเหลือ 44 เอาจนขาดสารอาหารเลย ไปหาหมอเขาตรวจให้นี่
ลำหลายกัน
กูย้าน
เจ้าแม่นว่าบ่ได้มีเหือมีแฮงจ้านี่
ข้อยย้านซุมเจ้าเมือนั่น พากันโหเมืออีก เพิ่นว่า ข้อยสิคาร่ำกินเอา เพิ่นว่า อยากกลัวอีแม่
นี่นะกระเพาะนะ คันขึ้นมีแต่วิ่ง ขึ้นแต่งอน
เปลี่ยนแนวใหม่
มีแต่เจ็บหัว เจ็บหัวแล้วเข่งจะลงมาท้อง เอาบ่ถ่ายบ่หยัง
มันเกี่ยวกันกับเส้นกับเอ็นแล้วมันก็เข่งเบิดว่าอะไรมัน
เจ็บ
วัง วังอีแม่เป็นวังกี้นี่เด้ จนฮากได้ จนแบบมันเจ็บหัวแฮงน่ะ เพิ่นนอนบ่ได้อีก อีลากอีเลือจนว่า จนไปเบิ่งหมอแล้วว่า เพิ่นว่า
เทื่อก็จนว่าจะคือว่าจะคือมีแนว
เออ จะคือมีแนวเฮ็ดน่ะ เฮาไปเบิ่งคุ้ม เฮาไปเบิ่งหมอนู่นหมอนี่ เฮาว่าตาย เฮาว่า เพิ่นปวดแฮงเด้ ปวดจนแบบ แต่อีต้นแล้วอยู่ใดตอนเราเป็นว่ากี้ เราปวดแฮง
ทรมานอยู่นะ
เจ้าเชื่อนั่นบ่
แต่ที่ว่าตอนไปในอุบลนะ ในอุบลราช หมอนะเพิ่นว่า มาจ่อยได้จ่อยดี
ไม่มีอะไรเลยบ่ลูก
เอาโรคบอกว่าตอนไปกับนกรอบสองนั่นแหละ นกพาไปตอนไปคือ
ไปทั่วที่
หมอผู้หญิงเลยว่าย่างมาบ่ายแล้วว่าจ่อยได้จ่อยดีแล้ว
ยายนี่น่ะผ่านหลายโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ก็ไปจ้า
เอ้ย เงินบ่มีก็ได้ไปเฮาโรงพยาบาลหรูก็ได้ไป ทองยานตา
คนรัฐ
เงินบ่มีจักบาท
โรคกระเพาะอันตรายอีหลีเด้พี่น้อง อันตรายอีหลีโรคนะ เราต้องคาร่ำเอา
อันนี้ฮูกะ
เสื้อแล้วก็
กรรมพันธุ์ซะ กระเพาะนี่ก็จะมะเร็ง
เว้าอยู่ผู้เดียวก็มี แล้วพวกคนนั้นบำบัดตัวเอง น้ำต้นดอกไม้ว่ายิ้ม เอาไป ดูลายก็
ไว้มากับเขาเนี่ย มานอนลืมตื่น
เต็มหม้อ เอาหยาเลย
พี่น้อง หน่อยอยู่ ติดหม้ออยู่เด้อจ้า
เจ้าสิยากเขากิน พอแล้ว
นั่นแหละ
แต่เก่าเอื้อคือเขาอยู่นะ
ไว้มื้อนี้ เราก็เมือเฮือนเนาะ <laughs> เราบอกว่าโทรหมู่มาให้หมู่ถือข้าวมาว่าซั่น เฮาบ่ได้มา
มันก็ค่ำอยู่เด้ นางมานะ
สิบ่พอกินบ่
3 โมงเนาะ แซ่บแล้ว
โทรมาบอกยังว่าสินึ่งปลาเขาว่า
มาจ้ะพี่น้องจ้า ลีโอโซฝีมือตำข้าวปุ้นจ้า วันนี้นะจ๊ะ
โอ้ บ่แม่น ปานี่ซื้อ
เออ วันนี้ซื้อมาบ่ วันนี้ข้าวปุ้น
บ่ได้คิดว่าผู้ใดมาเนาะ
อันนี้กา จ้า สบายดีจ้า เราค่ะก็ขึ้นมาแต่ขายเครื่องพี่น้อง นี่ก็ผักทองไว้ที่นี่วันนี้
มาเดี๋ยวเฮาส่วนเนาะ
เพิ่นบ่ได้โทรบอก ฉันก็มาเลยเข้า พี่น้องเอ้ย
จ้า
น้อยว่าซุมน้องมาเขานะ อย่าว่าจังว่าดีเด้อ
จ้า โอ้ย มีข้าวปุ้นเนี่ยมัน อันนี้อยู่ดอก มีข้าวปุ้นกับไข่แน่อยู่นะจ๊ะ ตำข้าวปุ้นยั่วๆจ้ะ วันนี้
คนที่ห้าม คืออย่างคนห้าม
จ้า อันมืดพ้นได้มื้อนี้นะ แต่คือว่าเลยเนาะ เขาว่าพายุสิฮอดวันที่เท่าไหร่ 24 บ่
พายุเข้าอะ
เออ
มื้ออื่นแล้วมันสิเริ่มแล้วนี่
เออ
ได้ ไปใช้ได้อยู่
อันนั้นก็จังว่า จ้า จ้า
เอ้า ทางอันนี้
ขี้เงาะทางแล้วยังว่า บ่ได้ขี้เงาะหยัง ขี้เงาะแต่ทาง โอ้ย ฝนตกมื้อน่ะลมแฮงอีหลีหลอ ป๊าดตัวว่า เออ แต่อันหัวปีผัดคือบ่ลม บัดมาลมผัดมาลมเดือน 8 เดือน 9
แล้วนี่บ่ได้หยัง เตาเติมเปียกเบิด ตู้เย็นเปียกเบิด บ่ได้เอาหยัง ย่านเข้าไปแล้ว
<laughs> ทั้งฟ้าเหลื่อมฟ้าอันลม โอ้ยว่ะ
อีหลีได้มื้อนั่นน่ะ แบบว่าความมันลมหั่น <laughs> นางบอกว่า ออกมาแล้วแม่ ออกมาแล้วแม่ มันลมแฮงดีว่า ว่ามื้อนั้นน่ะ
ทางนี้น่ะมันมาทางนี้เนาะ
เออ
เจ็ดน้ำในคลองเหยียบมันไหลเข้าไปตัวแถวนั้นเนาะ จักหน่อยมาทางนี้ยังตกลงเมิด ซึมซิงตกลงเมิดแถวนั้น
โคตรว่าลมยังวะ
พี่น้องเอ้ย มาเงินไหนยังกับบ่มี แล่นหาอยู่ ครอบอันนัดกันค่ำ
นัดกันค่ำ น้องเอ้ย
จับจุบเลย
นี่นะ จะกินเปิดแกงเพื่อนนะ
ใครจะเป็นคนทำ
เอาเสือไปเฮ็ดอยู่เนาะ
อยู่ได้มื้อไหนพี่พีชก็แซ่บอยู่ได้
เฮาทิพย์เฮ็ดแซ่บได้มื้อน่ะ เฮากินอยู่สามคำ เฮาก็ยังว่าแซ่บได้
หมอ
เฮาบ่เคยกินจักเทื่อ มื้อน่ะ เฮาสดเข้าไปสามคำ ยังแซ่บอยู่ ตอนแรกคิดว่าหาสิแจก
โอ้ย
เอาปลาหมึกบ่
มันในโพงพี่น้อง
มันเป็นอะไรคือโพง
จบแล้ว
ฮะ
เออ มันจบแล้ว
เออ
เออ พอดีตอนกินเธอก็
นี่
ซื้อ จ้ะ 80 บาทได้น่ะ บ่ได้น้อยเลยเนาะ 80 บาท
โอ้ ก็ได้หลายอยู่เด้
เพราะว่าปลาหมึก
ปลาหมึกนะ เอาซื้อในไส
ของแนม
เออ
ได้หลายอยู่เด้
คันฮู้ว่ามาแล้วซื้อซ้ำ 100 กว่าบาทก็บักหลายอยู่เด้อ อันนี้ 80
ของไผของอันเขามาขายในตลาดนะ
ของแนมเขาอันนั้นเด้
ลืมเอาใส่ในลืม
เออ แล้วก็พอกินอยู่ได้ค่ะ ตำพี่น้องเอ้ย
ใส่เครื่อง ใส่คือแม่เสี่ยวมาล่าน่ะ ใส่รสดีนำตำ ซิมไปซิมมามันบ่แซ่บ
ใส่รสดีแล้วบ่
เสียรสชาติเลยเนาะ
มันบ่คือมาอันนะเฮ้ย รสดีมันต้องปรุงต้มผัดแกงทอด
เฮ้ย เอาน้ำมาให้เนี่ย เพิ่นละใส่เนี่ย ให้มันมีน้ำเลย
มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง แล้วยั่วจ้า วันนี้ริวโชว์ฝีมืออีกแล้วจ้ะทุกคน
แซ่บอยู่บ่ คือว่าสิเค็ม
วันนี้ก็ปลาหมึกนะจ๊ะ โอ้ โอ้ย บ่พอเด้อ ส่ำนี้นะเด้อ คันว่า 80 บาท
บ่ใส่เบิด
ใส่เครื่องนะ
เอาไว้
ตีนไก่เลยจ้ะ
ยวมโลด
เฮาหัวล้างมือ
เฮาจัง เท่าไหร่เฮาจังน่าจะไปหาคุกมัน
จ้า
แล้วก็หาเอาหน่อหยังนะ
โจดหน่อเพก
นั่นนะ
โจดไก่บ่ไหวเด้อ
ไก่อีหลีแล้วก็ต้องกินรถพุ่นเนาะโจดนะ คำว่าหน่อเพกนะเห็นอยู่แถวใกล้นั่นก็หน่อเพกนั่น
เห็นจิรอครับ จิรอ
จิรอแล้วเขาขุดหลายอีหลีเฮ้ย
โอ้ย ปลาปีนเฮ้ย
แถวป่าเห็ดไข่นี่เขาขุดปึ๊ด
อาลีได้ทั้งบ้านนะอันน่ะ อาลีอะโลอาลีขุด
บ้านอำมาลานี่ก็จน
ขุดจิรอนะ อาลีอะโล
ได้ 20 กว่าโต
มันเริ่มอึดเลยเด้ แต่ว่ามันแซ่บอยู่ได้ช่วงนี้นะ คือว่า
ก็ยามนี้แล้ว ยามที่รอแซ่บ
มันไข่เดือนใดว่าเดือน 10 บ่
ก็เกี่ยวข้าวเดือน 11 12 แล้วลมออก
ปลาแดกตุงนี่บ่
ของลาวเฮาเด้
ก็แซ่บอยู่ได้เขาว่า มันกินแบบตุ้งๆ นะคักอยู่
นิ้วนางทั้งห้าเลยนะ
เพิ่งว่าแท้พอดี
เผ็ดบ่
ไป โอเค พอแล้ว จะตื่นแล้วไม่เป็น หน้าก็ว่าแม่
มันนัว
มันนัวกับข้าวปุ้น
เอาข้าวปุ้นใส่อีกเลย
นึกว่าอันแนมหน้าอันหมู่นี่จะเติมปลาแดก
เอาพี่น้อง เอามาเบิ่งใกล้ๆ
กะแซ่บอยู่ ซิมเลย ซิมดูตัวนะ
หมู่ว่าอันนี้ก็จำกันนั่นล่ะ
หลายปาก
หลายปากบ่ นี่นางตั้งหากเด้อพี่น้อง ล้างเลยเด้อจ้า โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเด้
เผ็ด เล็กน้อยเลย
ถ้าชิมเนี่ย ชิมกับชิม มันนัวพอดี
พอแล้ว มันจะขอบเลย เอาใส่กระโตกบ่ หรือว่าจังใด ใส่ถ้วย
ใส่ เอาจานไงนะ
พี่น้องมาดูจ้า มาดูจ้า ยั่วๆ จ้าพี่น้อง
จับมา จับมาตั้งเอาโลด
เออ มาดู น้อยเด้อ อย่าเอาลาย อย่า อย่า
นี่ คีบเอาโลด
เอ็ดอยู่ตรงนี้
คีบเอาจ้า นี่ ซั่วไก่จ้ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ยังกินอะไรอยู่กับข้าว เพราะว่ายังเป็นเหล้าอยู่แก คือยังหมูกินน้ำเนาะ
บ่ได้นัดกันเฮ้ย คันว่านัด
บ่ มันโทรมาบอกเอื้อยก็ยังว่า
จับจูดเลยไง
จับจูดบาด
จน 3 โมงเฮ็ดจังได้พ้อกัน
ตักซั่วไก่
ซั่วไก่พี่น้องเอ้ย
เอาแต่น้ำมัน มีกระโตกตามอยู่เนี่ยนะ โอ้ มาดู
แล้วตอดไปอีกนะ
หมักเวอร์ได้จะบ่ หมักเวอร์
หมักเวอร์เด้อเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อเด้อ โอ้ย ซั่วไก่พี่น้อง มาจ้า มาจ้า
เราจับจูดไม่ใช่ว่าอะไรนะ วันเกิด มีตติ้ง
วันเกิดใคร
เกิดยาก
เกิดยากจังเลย
อ่ะ ไป
จ้า ไป กินพี่น้องจ้า มาเด้อ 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 มากินนำกันพี่น้องจ้า จั่งติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของเฮาก็แล้วกันพี่น้อง สบายดีจ้า
บ่าวอาจตอบแล้วกันจ้า
อ่าฮะ